ฟังรู้ดูว้าววันนี้ พาไปดูสนาม Pumptrack กีฬาติดล้อสุดแสนจะน่าตื่นเต้น
Pump track มันคือลักษณะสนามที่เป็นเนินเพื่อให้เราปั๊มลงไป
เทคนิคการเล่นรูปแบบสนามจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ฟังรู้ดูว้าวกับผมตูนวรัตน์วันนี้นะฮะวันนี้ผมจะพามากีฬาประลองความเร็วครับผมแบบปรูดปราดปรูดปราดนี่ถือบอร์ดอยู่ในมือสนับขาพร้อมสนับศอกพร้อมหมวกกันน็อกพร้อมอุปกรณ์พร้อมขนาดนี้รับรองวันนี้จะมาว้าวไปพร้อมๆกันนะฮะกับกีฬาที่เรียกว่ากำลังอยู่ในเทรนด์เลยแล้วคนที่ชอบแบบ street นะครับคนที่ชอบแบบกีฬาปรูดปราดปรูดปราด pump track pump track นี่รับรองว่าถูกใจเทปนี้แน่นอนนะฮะว่าแต่ว่าแต่งตัวพร้อมขนาดนี้แล้วตอนนี้รอเจ้าของอยู่นะฮะเจ้าของมาแล้วเจ้าของมาแล้วสวัสดีครับพี่นิกครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปกันเลยไหมครับพี่
ไปไหนครับ
ไปลงสนามดิครับเนี่ยแต่งตัวรอแล้ว
เล่นเล่นไปแล้วฮะ
นี่ไม่เป็น
กันถอดก่อนเลยครับพี่
เอาเหรอ งั้นนั่งคุยกันก่อนนะ
เดี๋ยวหักเดี๋ยวมันจะลำบาก
อ๋อเหรอต้องนั่งคุยกันก่อนใช่ไหมอ้าวโอเค
โรงพยาบาลไม่ไกลเท่าไหร่ ใช่นั่งคุยก่อนใจเย็น
ได้
ปะโถเอ๋ยพี่ตูน เตรียมตัวมาเต็มยศเลยนะคะ ทั้งหมวก สนับศอก สนับเข่า แต่ที่ไหนได้ยังเล่นไม่เป็นเลย ถอดอุปกรณ์แล้วไปฟังไปรู้กับพี่นิกเจ้าของสนามกันก่อน ว่า Pumptrack เนี่ยคืออะไร
มาถอดอุปกรณ์แล้วก็นั่งคุยกันสักหน่อยครับพี่นิกเล่าให้ฟังหน่อยฮะว่า pump track เนี่ยมันคืออะไรมันเหมือน extreme ไหมหรือมันแตกต่างกันยังไงบ้าง
ก็ สนามคือ pump track มันเป็นประเภทสนามครับประเภทของ สนามเหมือนสนามบอลสนาม จักรยานอะไรเงี้ย pump track มันคือ ลักษณะสนามที่เป็นเนิน เพื่อให้เราปั๊มลงไป
อ๋อปั๊มก็คือการปั๊มปั๊มแบบนี้
ใช่ใช่ปั๊มคือการโยก กดแรงเพื่อให้ไหลลงเนินนะคือการลงเนินก็คือ เราลงไปได้ด้วย
ด้วยความเร็ว
ความเร็วปุ๊บแล้วเราก็ขึ้น แล้วก็ลงอีก คือในทุกครั้งที่เราลงอ่ะเราก็จะสะสมแรงความเร็วขึ้นไปเรื่อยๆตามทุกๆรูปเนิน
ตามแรงเฉื่อยของมันที่เคลื่อนที่ไปเรื่อยเพราะนั้นสนามที่เห็นอยู่หน้าจอตอนนี้นะฮะก็คือ pump track แล้ว pump track ต้องเป็นกีฬา extreme เท่านั้นไหมครับ
ก็ หลักๆก็คือกีฬาที่เป็นล้อ คืออะไรที่มีล้อและ ไม่มีเครื่องยนต์หรือมีเครื่องยนต์ก็ได้แต่ว่าอาจจะไม่ใช่น้ำมันอะไรเงี้ยเป็นระบบไฟฟ้าอะไรเงี้ยเล่นได้หมด
เพราะฉะนั้นข้อกำหนดคือมีล้อไม่มีเครื่องยนต์เป็นส่วนใหญ่ดังนั้นก็จะมีนี่เลยสเก็ตบอร์ด
จักรยาน
จักรยานโรลเลอร์เบลด
ใช่ครับก็
แล้วมีอะไรอีกพี่
สกูตเตอร์ ที่เห็นมาเล่นมีพวกล้อเดียวพวกสเก็ตบอร์ดไฟฟ้าที่ถ้าท่านนึกภาพจะเป็นล้อใหญ่ๆล้อเดียวแล้วขึ้นไปยืนอะไรเงี้ยก็เล่นได้คือหมายถึงมันก็มีกลุ่ม
เป็นยานพาหนะระยะสั้น
ใช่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 พวกสกูตเตอร์ไฟฟ้าก็มีมาลองเหมือนกันสเก็ตบอร์ดไฟฟ้าอะไรเงี้ยก็คือมันคือตอนนี้ข้อจำกัดมันหลากหลายมากคือมันแทบไม่มีข้อจำกัดเลยอะไรที่มีล้อแล้วคุณคิดว่ามันคุณเล่นบน สนามได้ก็เล่นได้หมด
เคยเห็นอะไรแปลกสุดที่มาที่แบบเฮ้ยเล่นสนามแบบนี้ได้ด้วยเหรอเล่น pump track ได้ด้วยเหรอ
ก็น่าจะเป็นไอ้ล้อเดียวเนี่ยแหละครับคือมัน แค่เล่นบนพื้นยังยากเลย แต่ว่าคือมันก็เป็นกลุ่มที่เขามีความเชี่ยวชาญนะ
เฉพาะทาง
คือเด็กโรลเลอร์เบลดก็จะเล่นโรลเลอร์เบลดอย่างผมเล่นโรลเลอร์เบลดบน pump track ไม่ได้นะผมเล่นได้จักรยานกับสเก็ตบอร์ดคือหมายถึงว่าใครที่มีความเชี่ยวชาญใน
ในด้านนั้นๆ
แต่ละด้านนั้นๆก็สามารถเอามาทดลองเอามาเล่นได้
ครับผม
อ๋อ คำว่า pump track หมายถึงกีฬาแบบนี้นี่เอง เข้าใจชัดเจนแล้วล่ะค่ะ เห็นว่าสนามของพี่นิกเนี่ยมีเปิดสอนด้วย อยากรู้จังเลยว่าพี่นิกเริ่มต้นจากตรงไหน แล้วถ้าสนใจใช้เวลาฝึกกันนานไหม แอบเอาใจช่วยพี่ตูนล่วงหน้าเลยค่ะ
เรียนนานไหมฮะ
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเด็กๆก็แป๊บเดียว2 ครั้งก็น่าจะลง pump track ได้แล้วแต่ถ้า
เด็กจะเป็นเร็วกว่า
ใช่ถ้าสังเกตเด็กเด็กกับพวกสเก็ตบอร์ดโรลเลอร์เบลดอะไรเงี้ยเขาจะเป็นเร็วมากเพราะ ความ balance ความเขาเรียกอะไรอ่ะเขาไม่กลัว
อ๋อยิ่งไม่กลัวยิ่งเป็นเร็ว
ใช่
คือผู้ใหญ่อาจจะมีความเฮ้ยล้มไปแขนจะหักฟันจะหลุดอะไรไหมหน้าจะลงดั้งหักไหมแต่ทั้งนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่ก็จะเห็นเหมือนที่เปิดรายการเมื่อสักครู่ว่าอุปกรณ์
ใช่
safety ต้องพร้อม
ใช่
ไม่งั้นก็จะไม่ให้ลงสนาม
ใช่ครับ
ครับงั้นเล่าที่มาหน่อยว่า ต้องชอบเล่นก่อนถูกไหม
ก็ ถ้าชอบก็ยิ่งดีฮะคือส่วนใหญ่เรามีทั้งเด็กที่พ่อแม่อยากให้เล่นและเด็กที่ อยากเล่นได้ด้วยตัวเองเนาะความแตกต่างสองอย่างก็เราก็จะเห็นได้ชัดแต่ส่วนใหญ่ทุกคนเล่นแล้วก็ชอบหมดนะ
งั้นสำหรับพี่นิกเองนะฮะชอบมาก่อนอยู่แล้วหรือว่าเพิ่งจะมาสนใจจริงจังตอนทำธุรกิจ
ผมชอบจักรยานก่อนผมเริ่มเล่นจักรยานตั้งแต่ยุค fixed gear ยุค
โหนานมากเลย
ซึ่งมันนานมากที่มันค่อยๆบูมมาเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆลงไปใช่ซึ่งมันก็ตั้งแต่ยุคนั้นต้นมาอะไรเงี้ยครับจนมาถึงจุดหนึ่งเราได้ลอง จักรยาน BMX ซึ่งมันคือตั้งแต่เด็กอะเราเล่น BMX แบบ
90 เลยนะฮะ
บ้าๆบอๆไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่มันคือจักรยานที่เด็กเล่นได้ ทีนี้เราก็ได้ลองจับแล้วก็ได้เจอกับสนามประเภทนี้ที่เมืองนอกเราก็เล่นเราก็เลยอ่ะเริ่มเล่น BMX แล้วเราก็ เพิ่งรู้ว่าอ่ะเมืองไทยเนี่ยมันมีสนามไม่เยอะเราก็เลยอยากทำขึ้นมาครับสนามตัวนี้ก็คือ เริ่มจากจักรยานก่อนนั่นแหละปั่นแล้วก็ เล่นในสนาม pump track
ได้รู้ที่มาที่ไปเรื่องของ pump track กันแล้วนะฮะ เดี๋ยวให้พี่นิกพาไปลงสนามหน่อยดีกว่า แนะนำอุปกรณ์ที่ใช้และสนามจริงเลยว่ามันมีองค์ประกอบอะไรบ้าง ทั้งสำหรับคนที่อยากจะเป็นผู้เล่น และผู้ที่ทำธุรกิจในด้านนี้ครับ ไปพร้อมๆกันเลยครับ
เท่มากค่ะพี่นิก พอสนใจเล่นกีฬาประเภทนี้แล้ว พี่นิกก็ได้ไปดูสนามอีกหลายๆที่ ซึ่งมีการแนะนำจากมืออาชีพด้วย เอาละได้เวลาพี่ตูนของเราลงสนามแล้ว เดี๋ยวไปดูกันว่าจะว้าวหรือจะวิว แม้แดดจะแรงแค่ไหน แต่พี่ตูนของเราไม่ถอยแน่นอนค่ะคุณผู้ชม
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้พามาที่สนามจริงแล้ว จะเห็นว่ากว้างใหญ่มากเนินเยอะแยะมีโค้งมากมายเต็มไปหมด แต่ก่อนอื่นก่อนจะเล่นต้องรู้จักอุปกรณ์ก่อนใช่ไหมครับพี่นิกครับ เชิญพี่นิกแนะนำได้เลยครับ
ก็ คร่าวๆฮะก็อันนี้
ฮะเดี๋ยวหยิบขึ้นมาดูทีละชิ้นได้เลยครับพี่
เราที่มีเป็นประเภทที่มีให้เช่านะจริงๆมันก็เล่นได้อย่างที่บอกมันมีอีกเยอะแยะมากมายที่ผมเองก็เล่นไม่เป็น <laughs> ที่มันสามารถเล่นได้
เอาเท่าที่สามพื้นฐานแล้วกันพื้นฐาน
หลักๆก็ที่ฮิตที่สุดตอนนี้ก็จะเป็นพวกสเก็ตบอร์ดครับเซิร์ฟสเก็ต
ล้อมันต่างกันนี่เห็นไหมใช่ไหม
อันนี้เป็น street
ต่างแล้วฟังก์ชันในการเล่นต่างกันยังไงฮะพี่
ก็ไอ้พวกนี้ก็คือ street ก็อย่างที่มันเป็นภาพสเก็ตบอร์ดที่ทุกคนเข้าใจก็คือการกระโดดเล่นท่า
อ๋อที่กระโดดแล้วมันก็จะลอยขึ้นไปนะ
ทั้งหลายแหล่ใช่ใช่เล่นกับอุปกรณ์อะไรเงี้ย
อ๋อก็คือเล่นตามท้องถนน
nature มันก็คือใช่เบาพกพาแล้วก็กระโดดได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็จะเห็นว่ามีความแฟชั่นนะฮะ
ล้อจะเล็กกว่า ใช่ส่วนพวก longboard เซิร์ฟสเก็ตล้อก็จะใหญ่กว่าเน้นแบบไถเป็นระยะทางไถทางไกลไถความเร็วอะไรเงี้ยมันก็จะเหมาะกับสนามตอนนี้
อ๋อแปลว่าอันนี้เหมาะจะเล่นตามแบบทั่วๆไปอันนี้เหมาะจะเล่นสนามมากกว่า
จะสำหรับ pump track นะก็จะพวกนี้ก็จะเล่นได้ง่ายกว่าแต่พวกนี้ก็เล่นได้เหมือนกันแต่ก็ต้องเป็นคนที่มีความชำนาญกัน
เพราะนั้นอย่างแรกนี่คือ street board แล้วก็
เซิร์ฟสเก็ต
เซิร์ฟสเก็ตนะฮะมาดูอุปกรณ์ป้องกันตัวบ้างดีกว่า
ก็ไงมันก็จะมีพวกถ้าเป็นพวกสเก็ตบอร์ดเขาก็จะมีเป็น knuckle ตัวที่กันเวลาเราล้มแล้วเราก็
อ๋อข้อมือ
ใช่ข้อมือยันเอามือเท้าเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดเหตุการณ์นี้บ่อย
สัญชาตญาณเราเนอะเอามือลงโหแล้วข้อมือพลิกหักได้
เราจะยันเข้ามาใช่ครับอันนี้ก็จะป้องกันมันก็จะอยู่อย่างนี้
อย่างแรกคือ
แล้วก็พวกเข่าศอกครับ
สนับข้อมือแล้วก็อันนี้ที่ผมใส่ตอนแรก ป้องกันเข่า
ถ้าไม่กันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ
โอ้เคยเหมือนกัน
โอเค
โอ้โห
อันนี้ก็ เข่าเอ้ยศอกก็คือมันก็ เป็นพวกอุปกรณ์มาตรฐานของกีฬา extreme ครับ
อันนี้คือข้อกำหนดเลยไหมว่าก่อนลงสนามต้องใส่
ถ้าเป็นมือใหม่เราคือเรา เราแนะนำให้ใส่ไว้ดีที่สุด
ดีกว่า
ใช่ครับ
นะฮะเพราะขนาดนี้สี่เท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งยังล้มได้เลยนะครับนี่ก็หมวกกันน็อกหมวกนี่ใส่กับจักรยานกับใส่กับสเก็ตบอร์ดเหมือนกันไหม
จริงๆก็จะมีอีกแบบหนึ่งเป็น full face ที่กันลงมาที่คางเลย
อ๋อเหมือนหมวกกันน็อกมอไซค์เงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ก็คือถ้าเป็นพวกจักรยานเนี่ยแนะนำให้ใส่พวก full face ดีกว่าอย่างน้อยเวลาล้มถ้าสมมติว่าหน้าลงเนี่ยแล้วก็
ครับ
ช่วยกันได้อีกระดับหนึ่งใช่ครับ
ได้อีกระดับหนึ่ง นะครับส่วนนี่คือโรลเลอร์เบลด
โรลเลอร์เบลดก็เหมือนกัน ใช่
โรลเลอร์เบลดนี่ฮิตมากยุค 90 แล้วตอนนี้มันเหมือนจะเริ่มกลับมาฮิตอีกครั้งหนึ่ง
ก็มันก็ เขาเรียกว่ามัน follow ตามกันมาหมดเลยพวกกีฬาพวกนี้ที่มันกลับมาฮิตอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
อันนี้เหมือนกันไหมฮะ
ตัวอันนี้เป็น
เซิร์ฟไหม
บอร์ดตรงปลายก็เป็นเซิร์ฟสเก็ตเหมือนกันแต่ล้ออาจจะเล็กกว่าอันนี้มีไฟด้วย
โอ
ต้องดูตอนกลางคืน <laughs> มันก็เป็นแฟชั่นนะครับตอนนี้มันแบบแต่งตกแต่งอะไรใครชอบอะไรยังไงเล่นได้หมดเลย
้ สามารถเรียกว่า custom made ได้
ใช่ใช่
นะครับตามความชอบนะฮะแล้วจักรยานที่เหมาะที่สุดกับสนาม pump track แบบนี้ต้องเป็นจักรยานแบบไหนครับ
ก็ถ้าแนะนำก็เป็น BMX
ผมขี่จักรยานแม่บ้านได้ไหมแบบผมไม่มีตังค์ซื้อ BMX อยากลอง
ได้ มีคนเคยเอาแม่บ้านลงด้วย
เหรอ
ตะกร้ามาเต็มเลย
แล้วล้มไหม
ลงได้ครับเล่นได้
ลงได้ปกติเหรอฮะ
เด็กๆเนี่ยเล่นได้หมดแหละ
เหรอ
ใช่
งั้นถามนิดนึงจักรยานทำไมต้องเป็น BMX ฮะมันฟังก์ชันมีอะไรพิเศษกว่ายี่ห้ออื่น
อันนี้คือ BMX เป็นประเภทนะก็คือ มันมีการแข่งขันที่ตรงกับประเภทของ pump track เป็นการแข่งขันด้วยจักรยาน BMX เนี่ยเพราะฉะนั้นมันเลยตรงประเด็นคือคุณสามารถ ฝึกใน pump track เพื่อเอาไปแข่งขันได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
สร้างมาเพื่อการนี้
ใช่ใช่
คือต่อยอดได้
ใช่คือมันก็มีทั้งล้อ20ล้อ26คือมันก็จะมีจักรยานที่ใกล้เคียงกันเช่น
แต่นะ
dirt หรือ downhill ที่มันเป็นโช้คอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เล่นได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าการแข่งขันของประเภทพวกนั้นอ่ะมันไม่ใช่ pump track หรือมันไม่ใช่สไตล์เนี้ยมันจะเป็นอีกสไตล์เนี่ย
ว่าง่ายอะไรก็เล่นได้แต่นี้จะตรงประเภทที่สุด
ใช่
ละลานตาไปหมดเลยค่ะ ทั้งเครื่องเล่นและอุปกรณ์ป้องกัน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญของผู้เล่นเลยนะคะ เพราะถ้าเล่นแล้วบาดเจ็บหนัก น่าจะกลายเป็นประสบการณ์ไม่ดีแน่ๆ เลยต้องกันไว้ก่อน เอ๊ะ แล้วอุปกรณ์อื่นๆ จะมีอะไรอีกบ้างนะ ไปดูกันต่อดีกว่าค่ะ
และที่อยู่กับ BMX นี่คือสกูตเตอร์นี่เราเห็นแบบคนไถกันในหมู่บ้านเนี่ยอันนี้ก็เล่นได้เหรอ
เล่นได้ครับ
แล้วมันเล่นยังไงในเมื่อมันต้องใช้สองเท้าอยู่บนนี้เหรอฮะ
ใช่ก็คือ มันเหมือน กึ่งกลางระหว่างสเก็ตบอร์ดกับจักรยานอ่ะ คือมันสามารถ ใช้แขนในการช่วยปั๊มได้เหมือนจักรยานแต่ว่าเราไถเหมือนสเก็ตบอร์ด
ก็คือไถตัวไปข้างหน้า
ใช่ครับ
แบบนี้แล้วก็ขึ้นไปยืนสองเท้า
อะไรประมาณนั้นใช่
แปลว่าอะไรก็ตามที่มีล้ออย่างที่พี่นิกบอกไว้ตอนต้นนะฮะงั้นเดี๋ยวให้พี่นิกสาธิตผมอยากให้เริ่มจากอันนี้ก่อนเลยวิธีการขึ้นแล้วก็ไหลไปข้างหน้ายังไม่ต้องลงเนินก็ได้นะพี่นะ
ใช่ คืออย่างที่บอกว่า มันเหมือนสเก็ตบอร์ดคือมันยืนเหมือนสเก็ตบอร์ดนะครับ ก็คือ ไถแล้วก็ขึ้นครับ
ไถเพื่อ
ไถเพื่อให้มันไป
ดันตัวไป
ดันตัวไปข้างหน้าใช่มันก็จะมีเบรกอยู่ข้างหลังเนี่ย
อ๋อมีเบรกด้วย
เนี่ยครับ ใช่
โอเคโอเค
ซึ่งมันก็จะมี
กดได้
ใช้ อันเนี้ยเหมือนจักรยาน
ครับ
แต่ว่าไถเหมือนสเก็ตบอร์ด
เป็นลูกผสมนะฮะงั้นสเก็ตบอร์ดละฮะลองสาธิตวิธีการขึ้นบอร์ดให้เราดูหน่อยได้ไหมครับ
ใช่ใช่ประมาณนั้น คือสเก็ตบอร์ดเนี่ยก็ง่ายๆพื้นฐานมันก็คือการ ไถแล้วก็ขึ้นไปยืน บิดกลับ บิดกลับแล้วก็ลงเนี่ยพื้นฐานเลยครับแค่นี้ ที่เหลือก็ ฝึก ต่อไปว่าเราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวายังไง
ควบคุมความเร็วยังไงครับ
ถ้าเป็นเซิร์ฟสเก็ตมันจะมีเรื่องเขาเรียกว่า carving ครับคือการเหมือนคือเซิร์ฟสเก็ตเนี่ย มันคือ การจำลองการเล่นเซิร์ฟในทะเล
อ๋อเลยเรียกว่าเซิร์ฟ
ใช่เซิร์ฟคือการที่มีคลื่นมาดันเราแล้วเรา carve เราบิดตัวขึ้นคลื่นขึ้นมาฮะ ก็คือเซิร์ฟสเก็ตมันเกิดขึ้นเพราะว่า เซิร์ฟเนี่ยมันเล่นได้แค่บางฤดูกาลพอหมดหน้ามรสุมเนี่ยคลื่นหมดก็เล่นเซิร์ฟไม่ได้ฝรั่งก็เลยคิดเซิร์ฟสเก็ตขึ้นมาครับ
เป็นเซิร์ฟบกอย่างนี้
ใช่เป็นเซิร์ฟบกใช่
นะครับ
โอ้โห ได้รู้ข้อมูลสุดว้าวเลยค่ะ ว่าเซิร์ฟสเก็ตเนี่ย แต่เดิมใช้เล่นแทนเซิร์ฟที่เล่นในทะเล สุดยอดไปเลย พี่นิกยังให้ข้อมูลที่ดีเพิ่มด้วยค่ะ ว่าเวลาลงสนามควรเว้นระยะห่างระหว่างกันสองเนิน เพื่อความปลอดภัยของผู้เล่น เพราะบางทีถ้ามาเร็วๆ มาแรงๆ อาจจะเบรกไม่ทันค่ะ
มาแล้วนะครับคุณตูนอยากลองอะไรสักหน่อยไหมครับ
ครับ ได้ใช่ไหม เอาแบบผมคิดว่าง่ายสุดน่าจะเป็นจักรยานไหม
ก็ถ้าคุณตูนปั่นจักรยานได้อยู่แล้วเนาะ
ปั่นจักรยานได้แต่อย่างอื่นยังไม่เคยเลยเพราะนั้นขอจักรยานแล้วกัน
ได้เลยฮะ
จักรยานก่อนจะลงสนามนี่มีอะไรที่เราต้องเรียนรู้เป็นพิเศษบ้างนอกจากใส่อุปกรณ์แล้ว
ก็คือความพิเศษของจักรยานพวกนี้ก็คือต้องยืนปั่นให้ได้ด้วย
โอ้เหรอ
ถ้าให้ดี
ทำไมฮะทำไมนั่งปั่นไม่ได้ฮะ
เพราะเราจะต้องย่อยืดย่อยืดย่อยืด
อ๋อเออจริงด้วยนะ
ก็คื อจากปกติที่เรา นั่งปั่นนะสังเกตว่า BMX มันไม่มีมันนั่งไปไม่ได้นั่งก็เป็นอย่างเงี้ย
เออมันจะเตี้ย
ใช่ครับ
โอ้โหเหมือนง่าย เหมือนง่ายไปนู่นแล้วอือหือ ผมต้องลองทำอย่างนี้เหรอ โค้งแรกไม่เป็นไร โค้งต่อไปไปหลู่นู่นขอขึ้นไปลองขี่นิดนึง
ได้พื้นฐานอีกอันหนึ่งก็คือขาควรจะขนานกัน
อ๋อเหรอ
ใช่
ขนานแบบสองข้างเท่ากันเนี่ยเหรอ เพราะอะไรฮะ
คือเหมือนเรายืนตรงอ่ะ
อ๋อ
ใช่ แล้วเวลาเข้าโค้งมันไอ้บันไดมันก็จะไปไม่ไปกระแทก
แค่เริ่มก็ยังไม่ขนานเลย ขนานแล้ว
เนี่ยครับ
โอเคปึ๊บ ปึ๊บ ลงดีกว่า เพราะถ้าลงไปอาจจะไปนู่นเลยนะฮะ
ถ้าลองก็ลงไปลองข้างล่างก็ได้ครับถ้าอยากลอง
อ๋อลอง ขอเข็นลงก่อนเข็นลงก่อน
ใช่มันยังไม่ต้องลงเนินใหญ่
เท่านี้ได้ไหมเท่านี้ได้ไหม
ได้ เนี่ยแล้วไปอันขวาเนี่ยครับ ปั่นไปเลยครับ ตามความเข้าใจ
แสดงว่าใจรักจะเล่นจริงๆนะพี่ตูน แป๊บเดียวขี่จักรยานไปถึงนู่นแล้วไต่เนินไปทีละลูกแบบเห็นแววมืออาชีพเลยค่ะ เจ๋ง เอ๊ะ แต่พอมองดูดีๆรอบสนาม เราจะเห็นเด็กๆมาเล่นกันหลายคน บางคนเนี่ยฝีมือแจ๋วซะด้วย ไปชวนน้องคุยกันหน่อยดีกว่าค่ะ อยากรู้ว่า Pumptrack ในมุมของเด็กๆเนี่ยจะว้าวแค่ไหน
เดี๋ยวขอไปซ้อมก่อนแป๊บหนึ่งแต่เห็นน้องๆเขาเล่นกันเก่งมากเลยเดี๋ยวไปขอความรู้จากเขาหน่อยฮะไปคุยกับน้องปายทางด้านนู้นกันครับ คุณผู้ชมฮะตอนนี้ผมอยู่กับลูกค้าประจำของสนามนะครับน้องปายสวัสดีครับขออนุญาตนั่งคุยด้วยหน่อยเมื่อกี้กำลังปั่นจักรยานอย่างเมามันอยู่เลยนะฮะน้องปายมาเล่นที่นี่นานยังครับ
ประมาณ1 ปีกว่าๆค่ะ
ปีกว่าๆแล้วนะครับเล่นอะไรบ้างครับ
จักรยานแล้วก็สเก็ตบอร์ดค่ะ
เริ่มต้นจากอะไรก่อน
เริ่มเล่นจักรยานก่อน
ก็คืออันนี้เลยแล้วสเก็ตบอร์ดมาหัดทีหลังมาหัดที่นี่เหรอ
ค่ะ
ยากไหม
ไม่ยากค่ะ
อะไรสนุกกว่า
สเก็ตบอร์ด
สเก็ตบอร์ดสนุกกว่าโอ้ยสุดยอดนะฮะไม่ยากด้วยแปลว่าเล่นเซียนจริงนะครับทำไมน้องปายถึงชอบเล่น
มันสนุกมันแล้วได้ประสบการณ์ด้วยค่ะ
เคยแค่มาซ้อมหรือว่าเคยไปแข่งด้วย
เคยไปแข่งด้วย
ไปแข่งที่ไหนยังไงมาฮะ
ไปแข่งที่สนามสุพรรณบุรีชลบุรี ชัยนาทค่ะ
โอ้ไปแข่งไปหลายที่เลยนะชนะไหม
ได้ที่2กับที่5 ที่2 ที่ 3ที่5
โอ้ย ที่2ที่3ที่5นะฮะครั้งหน้าขอให้ได้ที่1เลยเอาใจช่วยนะครับขอบคุณมากน้องปายสวัสดีค่ะไม่กวนละเดี๋ยวให้น้องปายไปซ้อมต่อไปปั่นต่อนะฮะ
ว้าวสนามและลีลาเทพของพี่นิกยังไม่พอค่ะ มาว้าวกันกับความสุดยอดของน้องปายด้วย ลีลาเนี่ยไม่แพ้ผู้ใหญ่เลย แถมผ่านการแข่งขันมาเยอะมากๆด้วยค่ะ บอกได้เลยว่าสุดยอด ว่าแต่คุยกันมาถึงขนาดนี้แล้ว ไปฟังเกี่ยวกับมุมอื่นๆในการดำเนินธุรกิจของพี่นิกกันดีกว่าค่ะ
เมื่อกี้ที่พี่นิกบอกมีสอนนี่คือมันเป็นคอร์สเลยไหมหรือสอนแค่แบบก่อนลงสนามเป็นครั้งครั้ง
ก็มีทั้งสองอย่างสอนเป็นคอร์สก็คือสอนเพื่อพัฒนา skill ทั้งหมด ส่วนไอ้สอนเป็นครั้งเนี่ยก็คือเหมือนแค่สำหรับคนที่พอมีพื้นฐานแล้วแต่ว่ายังไม่เคยเล่น pump track ก็แค่เหมือนแนะนำ 15-30 นาที
อ๋อ
เพื่อให้เขาเล่นได้
ครับนั่งคุยได้ไหมฮะ
แค่นั้นเองใช่ ได้ฮะ
คุยตรงกึ่งกลางสนามนี่เลยครับแล้วสอนเป็นคอร์สเนี่ยกี่ชั่วโมงค่าใช้จ่ายยังไงครับ
ก็private เรามีทั้ง private และคลาสเนาะแต่ว่าด้วยช่วงโควิดตอนนี้เรามีแต่ private อย่างเดียวก็คือเราไม่ได้เปิดคลาส private นี่ครั้งละ690แล้วก็คอร์สคือ4ครั้งลด 10%
สี่ครั้งนี่คือห่างกันแค่ไหนก็ได้
ก็ ส่วนใหญ่ก็จะอาทิตย์ละครั้ง
อ๋อสัปดาห์ละครั้ง
ใช่ใช่
นะครับยังไงก็เดี๋ยวสอบถามเพิ่มเติมได้เพราะว่าในวันที่คุณผู้ชมดูเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตอนนั้นสถานการณ์อาจจะคลี่คลายแล้วก็กลับมาบีสอนเป็นคลาสเป็นกรุ๊ปได้แล้ว
ใช่ครับ
นะครับเห็นมีขายอุปกรณ์ด้วยใช่ไหมฮะ
ก็มีครับผม
มีอุปกรณ์แบบไหนไงบ้างที่ส่วนใหญ่แบบ
ก็คือจริงๆหลักๆที่เราขายก็คืออุปกรณ์ทุกอย่างที่ใช้เล่นใน
นิยมซื้อกัน
pump track ฮะ แล้วก็มีทั้งสเก็ตบอร์ดจักรยานแล้วก็อุปกรณ์ป้องกันเสื้อผ้าหมวกกันน็อกอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะพี่มีขายจักรยานเลยเหรอ
จักรยานก็มีครับใช่ใช่
อ๋อเหรอ สามารถแบบมาเลือกซื้อที่นี่แล้วก็ปั่นที่นี่ได้เลย
ได้ได้ได้
โอ้วันนี้ที่เรามาถ่ายเนี่ยเราเห็นเด็กๆซะเป็นส่วนใหญ่
50 up ก็มีนะครับ
เหรอ
มีหลายคนด้วย
โหแล้วเขามีข้อควรระวังเป็นพิเศษไหมเรื่องของกระดูกเรื่องของความแข็งแรง
คืออย่าง 50 up มันก็แน่นอนว่าเขาก็รู้ตัวเองว่าถ้าเขาล้มเขามีโอกาสที่จะ
แตกหักง่าย
มากกว่าคนอื่นและใช้เวลาในการรักษานานกว่าเด็กๆอะไรเงี้ยเขาก็จะต้องป้องกันคือส่วนใหญ่50 up เนี่ยทุกคนเขาเรียกว่าอะไร มี mindset ที่โอเคมันไม่มีความแฟชั่นอยู่แล้วอ่ะก็คือ
เอาความปลอดภัย
ป้องกันเต็มที่ใช่หน้าตาไม่สนใจแล้วก็คือใส่เรียกว่า full set เลยป้องกันล้มก็ แทบจะไม่
ไม่สะเทือน
ถ้าไม่แบบ แต่เขาเล่นด้วยเขาเล่นให้เป็นลักษณะออกกำลังกายอะครับกีฬา extreme ทุกชนิดเนาะมันมีความเสี่ยงต่อให้คุณป้องกันยังไงถ้าคนมันจะเจ็บอะ มันก็มีโอกาสที่จะเจ็บได้แต่ถ้าคุณมีสติ เล่นอย่างถูกต้องมีการไม่ห้าวจนเกิน skill ตัวเองอะไรเงี้ยมันก็ปลอดภัยในระดับที่ คือคุณ control ตัวเองได้อะแต่ถ้า มันก็ทุกอย่างมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้เสมอครับ
ครับเพราะฉะนั้นเบื้องต้นคือต้องประเมินศักยภาพความสามารถตัวเองก่อนอุปกรณ์ป้องกันต้องเพียบพร้อมก่อนแล้วก็อย่าคึกคะนองเกินเหตุอย่าให้แบบอารมณ์พาไปหรือเพื่อนท้าทายกันแล้วแบบ
ใช่
เกินเรื่องอ่ะ
ใช่ใช่
ต้องเอาแค่เราสนุกแล้วก็ปลอดภัยด้วย
คือบางคนเขาคิดว่าเล่นได้แหละเล่นได้มันก็มีโอกาสที่จะล้มแล้วล้มมันก็มีทั้งสองแบบล้มแล้ว ล้มเบาๆล้มหนักๆก็มี
มีล้มแล้วแบบ ไม่กลับมาเล่นอีกเลยเพราะเข็ดไหม
ผมว่ามันก็คงมีนะ <laughs> มันก็มีเหมือนกันใช่แต่มันก็มีคนที่กลับมาเหมือนกัน
กลับมานะฮะถ้ายังสนุกกับมันเนี่ยผมเชื่อว่ายังไงก็กลับมาแต่ไม่ล้มเลยหรือล้มแล้วป้องกันตัวเองไว้ก่อนล้มอันนี้ดีที่สุดนะครับอันนี้คือในแง่ผู้เล่นทีนี้ในแง่ผู้ประกอบการบ้างสำหรับคนที่สนใจอยากจะทำสนาม Pumptrack หรืออยากจะทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับกีฬา extreme เนี่ยพี่นิกมีอะไรแนะนำบ้างฮะ
คือผมก็ คือเราไม่ใช่นักธุรกิจแบบ จ๋าเราทำเพราะว่าเราอยากจะทำนะ คือถามว่า ถ้าจะให้ประสบความสำเร็จแบบ เกณฑ์แบบ เร็วๆอะไรเงี้ยมันคงไม่ใช่สิ่งที่คุณมองหาถ้าคุณมองว่า
ไม่ปุ๊บปั๊บ
ใช่มันไม่ใช่ธุรกิจแบบ ปุ๊บปั๊บรับโชคอะไรอย่างนั้นมันเป็นการแบบค่อยๆเก็บสะสมไปเรื่อยๆคือมันก็มีสนามที่เปิดขึ้นมาเรื่อยๆมีสนามเยอะขึ้นจากที่ตอนแรกเรามองว่า มันยังไม่ค่อยมีมันยังมีน้อยอยู่แต่ตอนนี้ คนมันเริ่มเห็นภาพแล้วว่า กีฬาประเภทนี้มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันก็ค่อยๆเกิดขึ้นทีนี้สิ่งที่จะต้องทำต่อไปคือ ต้องสร้างนักกีฬา ธุรกิจเกี่ยวกับกีฬามันต้อง เราจะอยู่ได้อะต้องมีนักกีฬา คือ ถ้าเราทำธุรกิจกีฬาแล้วไม่มีนักกีฬาก็คือแน่นอนมันก็ไปต่อไม่ได้ไม่มีคนเล่น
วันหนึ่งมันก็หมดไป
ใช่คือถ้ามีนักกีฬามีนักกีฬาจักรยานมีนักกีฬาสเก็ตบอร์ดมีการแข่งขันมีการจัดกิจกรรม มีการแข่งขันเงินรางวัลเล็กๆน้อยๆพอให้เขารู้สึกว่าได้ร่วมกิจกรรมได้สนุกได้แข่งขันได้พบปะได้เจอเพื่อนฝูงได้แลกเปลี่ยนอะไรกันเนี่ย community สำคัญที่สุดสำหรับ ธุรกิจประเภทกีฬาเนาะและยิ่งกีฬาทางเลือก ไม่ใช่กีฬาแบบ สมมติว่าคือ
Mainstream
mainstream อย่างฟุตบอลเงี้ยเรา คือก็เล่าให้ฟังก่อนว่าที่เนี่ยมันเริ่มจากธุรกิจฟุตบอลของที่บ้านสถานที่นะครับเราทำสนามบอลตั้งแต่ยุคแรกๆแล้วผมก็ยังไม่ได้มายุ่งเกี่ยวอะไรกับตรงนี้ก็เป็นธุรกิจที่บ้านผมก็มองว่าอันนี้มันเป็น
ที่นี่มีอยู่ก่อน
mass แน่นอนว่าคู่แข่งเยอะ มีคนอยู่ใน
แวดวง
แวดวงเนี้ยเต็มไปหมดลูกค้าสามารถเปลี่ยนได้ด้วยราคาที่ต่างกันแค่แบบหลัก10 บาทเขาสามารถเปลี่ยนไปเล่นอีกสนามนึงได้เลยอะไรเงี้ย เราก็เลยมองว่าเราก็อยากได้อะไรที่มัน ไม่ใช่แมสอะ อย่าง อันเนี้ยแน่นอนมันยังตอนนี้มันเริ่มมันเหมือนอยู่ในจุดที่กำลังจะเริ่มแบบฮิตมากๆอะไรเงี้ยก็ มันก็เหมือนเป็นการเปิดอีกด้านหนึ่งที่ถ้าสมมติว่าคนอยากจะเล่นฟุตบอลน่ะ เขาเล่นที่ไหนก็ได้แต่ว่าถ้าจะเล่นสเก็ตบอร์ดอยากจะเล่น pump track เนี่ยมันมีอยู่แค่ไม่กี่ที่
และนี่คือหนึ่งในตัวเลือก ที่เพียบพร้อมแล้วก็ครบวงจรที่พร้อมจะให้ทุกคนมาเล่นได้ นะฮะอยู่ใจกลางเมืองด้วยนะครับหรืออยากจะเปลี่ยนอารมณ์ Pumptrack เสร็จเตะบอลแล้วไปเล่นจักรยานต่อ
ใช่
ก็ได้นะฮะเอาละฮะวันนี้ขอบคุณมากเลยสำหรับความรู้ดีๆที่นำมาแบ่งปันกันนะครับแล้วก็เปิดสนามอุตส่าห์ให้ผมทดลองเล่นด้วยเมื่อสักครู่พี่นิกขอบคุณมากเลยครับ
ใช่ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมครับท่านใดที่เปิดมาแล้วชมไม่ทันตั้งแต่ตอนต้นหรืออยากจะชมซ้ำอีกสักครั้ง2ครั้ง3ครั้งก็ได้คลิกชมย้อนหลังได้เลยครับที่ www.etvthai.tv กับฟังรู้ดูว้าววันนี้ตูนแล้วก็คุณนิกลาไปพร้อมกันแล้วครับขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับพี่นิกครับ
ขอบคุณครับ